ค่ะ มื้อนี้ส่องแตงโมเป็นจั่งใดเนาะ ลืมปักป้ายไว้เนาะ ว่าตอนที่เขาเริ่มแบบอะไรนะ เท่ากำปั้นนี่ ว่าจะเก็บได้เมื่อใด เดี๋ยวเบิ่งมือกันแล้วกัน โอ้ มือนี่มันเหี่ยวเลยเด้อเนาะ น่าจะเก็บได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเคาะเบิ่ง น่าจะได้แล้วมั้งนี่ ลูกนี่ถ้าขายในช็อป 2,000 เยนเลยนะ 2,000 เยนเท่าไหร่ล่ะ คู่มื้อนี่เกือบ 500 600 บาท โอเคนะเนี่ย ค่ะ ลองเก็บไปได้เนาะพี่น้อง บ่ลองบ่รู้ อีกจักสองมื้อค่อยผ่าเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเก็บพวกแตงโม พวกเมลอนน่ะ ให้ค้างไว้ก่อน รสชาติมันจะหวาน ภาษาไทยว่าให้มันลืมต้น น่าจะโอเคอยู่ดอก ค่ะ เบิ่งพันธุ์กลม มือมันเหี่ยวเลยเนาะ เขาบอกว่าให้ดูมือ มือของแตงโมพะนะ มันสิได้คือบ่เนาะพี่น้อง กะทรงคืออยู่เด้เนาะ นี่เคาะปึกปึกปึก ค่ะ เบิ่งลูกนี่ ลูกนี่ก็โอเค จะค่อยพลิกให้เขาเจอแสงแดด นี่ ให้สีผิวเขาสวย เบิ่งมือเขา มือเขายังสดอยู่เนาะ เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักก่อน